วันนี้นะคะเราเอาบุญมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ชวนคุณผู้ชมไปทำบุญกันด้วยนะคะใครที่มีแพลนจะไปจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะวันนี้ค่ะเราจะชวนคุณผู้ชมนะคะไปร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนค่ะที่วัดคลองแสงหมู่ที่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะโดยขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและก็ผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะร่วมทำบุญค่ะเพื่อสร้างศาลาการประเรียนเพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจค่ะซึ่งเดิมทีนะคะวัดคลองแสงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ก่อสร้างเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะแล้วก็ได้รับการก่อตั้งเป็นวัดคลองแสงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะและในปัจจุบันนี้ค่ะและปัจจุบันค่ะเสนาสนะเนี่ยก็เริ่มเก่าผุพังทางวัดคลองแสงก็เลยได้มีการจัดสร้างศาลาการประเรียนขึ้นแต่ว่าก็ยังขาดงบประมาณอยู่เป็นจำนวนมากค่ะสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนได้นะคะที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่นะคะเลขที่บัญชีค่ะ
ครับ
สาม ห้า ห้า หนึ่ง สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า สาม ค่ะชื่อบัญชีวัดคลองแสงค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญกันได้นะครับ